ท่านผู้ฟัง อาจจะนึกว่าผมเหมือนวัยรุ่นนะครับแต่ว่าผมก็โกรธเหมือนกันนะว่า เขาไม่รู้เหรอว่าการเจรจาการค้าเนี่ยมันใช้เวลา เขาไม่รู้เหรอเพราะต่างประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็มีผลประโยชน์ต้องปกป้อง เขาไม่รู้เหรอว่าเขากำลังดูถูกเหยียดหยามประเทศเล็กประเทศน้อยเขาไม่รู้เหรอว่าเขาเคยทำบาปไว้ให้กับเวียดนามแล้วเขายังทำบาปต่ออย่างเงี้ยเขาไม่รู้เหรอว่าไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ดีตั้งแต่สนธิสัญญาเซอร์จอห์นบาว ริง ตั้งแต่สมัยเอางี้ดีกว่าเอาสมัย อับราฮัมลิงคอล์นว่าเราส่งช้างไปให้เราเลิกทาสก่อนเขาเขาไม่รู้เหรอว่าเรามีอารยธรรมที่เจริญกว่าเขาเราอยู่มาตั้ง700กว่าปีเขาเพิ่ง200กว่าปีเห็นใจกันบ้างเขาไม่รู้เหรอว่าเราจนในประมาณนั้นนะครับเอาจบ การบ่นสำหรับโลกยามเช้า ข่าวต่างประเทศเดี๋ยวจะเติมข่าวต่างประเทศนิดให้ต่อให้จบแล้วกันนะครับก็คือ ขอสรุปต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวกลับมาครึ่งหลังของรายการดังต่อไปนี้นะครับรัฐมนตรีคลังจอร์จเบเซน ของอเมริกาบอกว่าประเทศที่ไม่สามารถตกลงเรื่องภาษีการค้ากับอเมริกาได้ก็จะถูกบูมเมอแรงก็คือจะย้อนกลับไปหา 36% สำหรับไทยอันนี้ผมวงเล็บด้วยข้อมูลเสริมเท่านั้นเองนะครับก็เจอเท่าไหร่ก็เจอเท่านั้นตามที่ประกาศไว้90 วันก่อนหน้านี้แล้วจากนี้ไป ก็จะทยอยส่งจดหมายไปยังประเทศต่างๆแจ้งให้ทราบว่าข้าพเจ้าจะลุยแบบนี้นะ12 ประเทศวันนี้จะเจอ12 ฉบับนะแล้วก็ประเทศไทยถ้าเป็นประเทศชั้นแนวหน้าซึ่งใช่นะครับเรา1 ใน 10 ของประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้าประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือเปรียบดุลการค้าของเรานะครับ ไม่เป็นไรเราก็หาที่ขายที่อื่นนะเดี๋ยวไปหาตลาดให้นะครับ คณะเจรจาจากไทยก็เดินทางกลับหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ก็มีรายละเอียดในเช้าวันนี้นะครับว่า ในที่สุดแล้ว โดนัลด์ทรัมป์ก็จะจัดการกับประเทศต่างจะส่งจดหมายไปประเทศไทยก็ไม่ประสบความสำเร็จ